สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้แอดจะเอาข่าวของการเดบิวต์น้องๆ BABYMONSTER และข่าวอัปเดตต่างๆ มาให้ได้รับชมกันค่ะ เมื่อมีการเปิดเผยว่ากำหนดการเดบิวต์ของเบมอนจะมีขึ้นในไตรมาสที่ สี่ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาหรือธันวา ซึ่งพอเทียบกับศิลปินจากค่ายต่างๆแล้ว เช่น HYBE เจ วาย พี หรือ เอส เอ็ม ที่ต่างออกตารางการปล่อยอัลบั้มใหม่และตารางงานอีเวนต์ต่างๆอย่างแน่น ตรงกันข้ามกับตารางงานเบมอนที่มันว่างเกิน เห็นแล้วเขินแทนเลยอะซึ่งข่าวนี้แอดเอามาให้เพื่อนๆได้ช่วยกันดูก่อนนะคะว่าตอนนี้กระแสข่าวมันมาแบบนี้ค่ะ แต่ข่าวนี้ยังไม่มีความแน่นอนใดๆ ไม่ได้ออกมาจาก YG ยังไม่มีความเป็นทางการ Official นะคะ ดังนั้นแอดจะขอเชื่อว่าน้องๆจะมากันยาค่ะ เพราะว่าถ้าเชื่อแบบนี้แล้วฉันสบายใจ จะได้มีแรงรอต่อ พวกเราต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการจาก YG เท่านั้นค่ะ สำหรับคลิป TikTok และ Instagram ที่ล่าสุดนั้นเป็นคลิปเจ้าชิกิต้าและ HARAM ตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ เมื่อครั้งนี้พี่คอปเปอร์และพี่พิมพ์ เจ็ดแปดเก้า Trainee มาเล่น Challenge นี้ด้วย โดยพี่คอปเปอร์เล่นเป็นบทเดียวกับน้องชิกิต้าเลย เพื่อนๆดูเอาสิว่า พี่น้องคู่นี้จะไปสุดที่ตรงไหน ความเยอะเอ่ยใด เล่นใหญ่กินกันไม่ลงเลยจริงๆ เป็นเอ็นดูมาก ต้องให้แม่มิงตัดสินแล้วล่ะค่ะว่า พี่น้องสองคนนี้ใครแสบกว่ากัน นอกจากนี้คลิปนี้ของน้องชิกิต้าและ HARAM นั้น ล่าสุดน้องใยไหม ชินารดี อนุพงศ์พิชาติ นางแบบและนักแสดงชาวไทย เจ้าของเสียงจากในละคร ตัวจริงเสียงจริง ที่ชิกิกับเจ้า HARAM เอาไปทำลิปซิงค์เสียงนั่นแหละค่ะ ก็ได้มากดไลค์โพสต์ ไอ จี ของชิกิต้าและ HARAM ใน Instagram Baby Monster ด้วยค่ะ ตอนนั้นน้องใยไหมยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่ตอนนี้น้องโตขึ้นเป็นสาวแล้ว และแถมยังสวยมากๆซะด้วยค่ะ วันนี้แอดก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเท่านี้นะคะ หากมีอะไรอัปเดตแอดจะรีบแจ้งมาเล่าข่าวเพื่อนได้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World มากมาย มีความสุขกันมากๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย